สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องตรงที่ว่ามีบางคนสอบถามมาว่าเออเวลาคนดูดวงเนี่ยเวลาดูไพ่เนี่ยต้องนั่งฝั่งตรงข้ามกันหรือนั่งข้างกันนะคะเป็นเพราะว่าบางคนบอกว่าพอนั่งตรงข้ามกันน่ะแล้วเห็นไพ่หัวกลับเยอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวดวงไม่ดีคือถูกต้องแล้วค่ะเวลาเราดูไพ่ใช่ไหมคะเนื่องจากตรงที่ว่าพอสับไพ่ตัดไพ่เป็นสามกองคือเรียกง่ายๆในส่วนของหัวตั้งหัวกลับเนี่ยมันก็จะอยู่ในฝั่งที่หมอดูมองเห็นนะคะว่าจะหมอดูจะเห็นอยู่ว่ามีไพ่หัวกลับเนี่ยอยู่แค่ส่วนเดียวดังนั้นพอเวลาทำการสับไพ่แล้วกรีดไพ่เป็นครึ่งวงกลมฝั่งตรงข้ามมองเห็นว่ามีหัวกลับเยอะนั่นแสดงว่าจริงๆเป็นไพ่หัวตั้งเยอะไม่ต้องกลัวว่าดวงไม่ดีนะคะดังนั้นถ้าวิธีดูดวงเนี่ยถามบอกว่าบางคนบอกว่าต้องนั่งฝั่งตรงข้ามไหมหรือนั่งข้างกันจะนั่งข้างกันก็ได้นะคะมันก็จะเห็นแบบเดียวกันกับที่หมอดูเห็นแค่นั้นเองเพียงแต่ว่านั่งฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นเป็นลักษณะหัวกลับเยอะแต่ก็ไม่ต้องกลัวไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะคะจริงๆแล้วไพ่หัวกลับเนี่ยในบางครั้งก็ไม่ได้แปลว่าดวงไม่ดีบางทีก็ทำให้สถานการณ์กลับร้ายกลายเป็นดีได้เหมือนกันดังนั้นในเรื่องตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเห็นไพ่หัวกลับเยอะมากๆเนี่ยแล้วจะดวงไม่ดียืนยันอีกครั้งหนึ่งว่านั่งฝั่งตรงข้ามกันอ่ะมันจะทำให้เขาเรียกว่าดูดวงกันง่ายทั้งหมอดูทั้งคนดูแต่ถ้าเกิดว่านั่งฝั่งเดียวกันเนี่ยบางทีมันหยิบไพ่ดูกันไม่ถนัดนะคะมันเบียดกันนะคะโอเคค่ะสั้นๆง่ายๆสำหรับวันนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ